สวัสดีครับผม วันนี้ ดวงไม่ดีเลยมาหามิมนะครับผมนี่เจอผึ้ง นะครับ กับเปาะครับผม <laughs> ดวงไม่ดีเลยนะครับผม โอ้โหไอเห่าปวกตัวอย่างใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวได้ดูคลิปครับผม ไปผมไปเจอมิมอีกฝั่งหนึ่งครับผม ไปดูมิมก่อนครับ อ้าวพอดีแฟนผมเอาควันลนไปแล้วครับผมหลังใหญ่แต่บอกแก่ ไม่มีตัวอ่อนนะแต่น้ำครับผม ท่านใดที่จะชมคลิปนี้ ถ้าชมไม่จบก็กอไปดูได้นะครับผม วิธี สอนหามิมในคลองให้ระวังนะครับวันนี้เจอกับตัวเองโอ้แก่จริงๆครับผม นู่นครับ หลังใหญ่แต่แก่ครับผม ไปครับผม คลิปนี้สงสัยจะตีแล้วไม่ให้ดูครับผมเพราะมันแก่แล้วก็เห็นแล้วเนาะหัวน้ำมีครับผมไปเดี๋ยวไปดูคลิปกัน นะครับ ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ไปครับ สวัสดีครับ <laughs> ลงน้ำมา2 วันติดๆนะครับผม วันนี้มาหามิมครับผม มาดูที่เจอไว้ด้วยครับผม เจอไว้3 รังเหลือรังเดียว พวกซัดหมดเลย ตีมากันน้ำ แฟบๆแต่มีน้ำ นะครับเลยมาเจอรังนี้ครับผม อยู่กับต้นกระทุ่มครับไม่สูงนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับผม นู่นครับผม ไปเดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆเลยครับผม วันนี้มา2 คนเจ้าตัวเล็กไปเรียนครับผม ไปเดี๋ยวไปดูมิมครับ ลงน้ำมา2 วันจับปลาครับผมโหปลากดเยอะขยงนะ ไปครับ ข้ามฝั่งมา ที่มิมนะครับผม มัน เป็นของแห้งแล้วครับ เริ่มจะได้ ออกหา นะครับผมถ้า เยอะจริงก็จะออกหา หัวน้ำโหนกจริงครับผมแต่ไม่ค่อยใหญ่หัวน้ำ นะครับรังนี้เห็นแล้ว นี่ครับผม เมื่อกี้ไอ้ใบพุทราโฉบหัวผมเลือดแตนล่อผมอีกแล้ว นี่ครับผมมิม นี่ครับผม รังใหญ่แต่หัวน้ำไม่โปนเท่าไหร่ เนาะดูสันบนก็รู้แล้วครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นกันน้ำมีป่ะ แต่ที่ตีมา 3-4 รังมันมีแต่ไม่สวยเลยไม่ถ่ายครับผม อายเขา <laughs> ไปครับขอตีรังนี้ก่อน เนี่ยครับผมดู โบเบ น้ำมีนิดนึงแต่ตัวอ่อนสวยผมต้องขอครับผม <laughs> เต็มดี นะครับ ไปดูใหม่ครับผมโอ้โหเจอมิมเนาะ ไปครับ แป๊บครับผม เนี่ยครับเหตุผลที่มันไม่มีน้ำ เนี่ยครับผม จุด หมดเลย จุดนาไงไป หาใหม่ครับไปเรื่อยๆครับผม กองสต็อปไม่ได้เดี๋ยว สองคนกับแฟน ตัวอ่อนสวยครับผม ไปครับผมไปเรื่อยๆ ขับรถแงะมาเจอ นะครับผม ยังไม่ถึงที่ผมตัดทิ้งไว้เลย หลังนั้นนะครับผมเดี๋ยว จะอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้ครับผม นี่ครับผมมี อยู่กับต้นคูนครับผม ไปเดี๋ยวขอลุยก่อนครับ รู้ว่าจะได้ คอนมงคลซะแล้ว ไม้คูน นู่นครับผมเขย่าดูแล้ว ไม่มีน้ำเลย แล้วก็แก่ด้วย ไม่เอาครับผมรอให้มีน้ำก่อน ไปครับ หาใหม่ เอาขับรถ อีกแล้ว นู่นเลยครับผมต้นสะเดานู่นเห็นดำๆมิมครับเมื่อกี้แวะไปดูอีลังที่ว่าปล่อยทิ้งไว้หายไปแล้วครับผม โอ้โหนี่ต้นสะเดาครับผมมองเห็นไกลๆครับผม ไปเดี๋ยวให้ดูครับ นู่นกับต้นสะเดา แป๊บครับผมดูใหม่ครับผม ต้นสะเดานู่นเลยครับ นู่นครับ นู่นครับเห็นนิ้มดำๆนู่นครับผม นู่นครับ ไปเดี๋ยวขอลุยครับผม ไกลอยู่ครับผม ต้องเดินไป ไกลลิบเลยครับ ไปครับ ใหญ่อยู่ครับผม แต่จะมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับผม นี่ครับ เดินไกลด้วย ครับผมนู่นครับผม นู่นครับ โอ้รังครับผม ลิบ นะครับ ไปเดี๋ยวขอดูรังนี้ก่อนครับผม ไปครับ เอาพอดีผีเสื้อกระโหลกเจาะ หลังเลยขาดหล่นมาเละครับผมไม่เอาครับ เอาแต่น้ำครับผม โอ้ยเสียดายครับผมขึ้นไปอย่างลำบาก ไปครับผม เอาเมื่อกี้ทำขาด หลังใหญ่ โอ้ย ไม่รู้เป็นไรดวง มาเจอเปาะแปะเนี่ย เดี๋ยวครับผม แต่ก็ต้องเอาครับผมไม่ได้มิมเลยไม่รู้วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย ไปผมขอตีก่อนครับ เอานนครับกระเปาะกระแปะ ตัวเต็มหลังน้ำนิดนึง เอาไปครับผม ไปกันเรื่อยๆมิมก็ไม่ได้รังสวยเลยครับผม เลยต้องแวะมากินก๋วยเตี๋ยวกันอีกแล้ว ผมสั่งเนื้อเปื่อยครับ แฟนเขากินราดหน้าครับผม มาร้านยายเหมือนเดิมครับผม ที่กินราดหน้ารุ่นนั้นครับผม
จ้า ไหนลองชมดูสิ
โอ้โหจะชมเลย <laughs> มีไม่สวย แย่ครับวันนี้
ยังไม่ถึงฤดูเขาเนาะ
นี่ เจ้าเก่า ซื้ออีกแก้ว <laughs> บอกค่าแม่วิไข่ด้วย
ไข่ก็มี
ไปครับผมเดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ
เดี๋ยวตี
เท่าไหร่ละ3 ลังนะ <laughs> แถมเลยเรา ไปได้ตัวปิวไปเลย ฝาปิวไปเลยเรา ไปครับเดี๋ยวรอ ชมก๋วยเตี๋ยวครับผม ได้มาแล้วครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ชอบกินเส้นเล็กครับ น่ากินครับผม กินเผ็ดด้วย นะครับ มาครับผม มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับผม เนื้อเปื่อย ไปครับผมขอกินก๋วยเตี๋ยวกันครับ มาครับ อ่ะหมดชามแล้วครับผม โน่นสั่งราดหน้าแต่มาแย่ง เนื้อเปื่อยที่ผมกิน ผมเลยหมดก่อนเลย โน่นจะกินหมดหรือเปล่าไม่รู้เพราะกินเนื้อเปื่อยผมไม่ต้องหลายแล้ว มาแย่งผมกินหมดเลย <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปหามิมต่อครับผม ขี่รถมาเจอหัวน้ำแฟบเหลือเกินเลยครับผม เดี๋ยวขอลนดูแป๊บครับผม ปรากฏมีน้ำครับผม นี่ครับผมเห็นเขาจุดไฟด้วยครับผมนี่ข้างทาง อ่ะไปครับผมเดี๋ยวขอตัดแป๊บครับ
ตั้งงานแล้วของแฟนก็ไม่ได้
พอได้กินครับผมน้ำเพียบ
มันไปเข็มแรก
นะครับ ไป หาใหม่ครับผมไปกันยาวๆครับ แฟนแวะซื้อกล้วยทอดให้อีก <laughs> ไหนอ่ะ <laughs> กล้วยทอดห่ออยู่ในรถแล้ว
อยู่ในรถ
ผมชอบกินครับผม ไปครับเดี๋ยวไปหามิ้มกันต่อครับ เดินเลาะคลองมาครับผม นู่นครับผมหมกอยู่ต่ำๆเลย ไปขอดูครับผม สวยครับผม แต่หัวน้ำมันไม่โป่งเหมือนที่ <laughs> ของคนอื่นเขามั่งเลยก็ไม่รู้ สวยดีครับผมน้ำเยอะครับผมเขตนี้ แต่เดินในคลองนี่ก็เสียวเหมือนกันครับผม ที่ผมบอกคลิปเก่าๆครับผม ก็ลองเข้าไปดูครับผม เกี่ยวกับเรื่องงูนะครับผมอาบแดด ลองเข้าไปดูได้คลิปเก่า นะครับหน้านี้เนี่ยที่ผมพูด ไปครับผมเดี๋ยวเอามิ้มไปเก็บแล้วหาร ใหม่ครับผมเนี่ยครับผมที่ผมบอกอันตรายที่สุดเลยแผ่เบี้ยด้วยครับผม เนี่ยครับผมเรื่องจริงครับ เนี่ยครับใหญ่ด้วย เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเดินเข้าไป โอ้โหแผ่เบี้ยใส่ผมขู่โปด ผมถึงบอกไงหน้าเนี่ยผมไม่อยากเดินในคลองนะครับ งูเห่าปวกนะครับผม ชอบออก อันนี้เรื่องจริงครับผม
ตรงไหนได้อะ
นี่ลงมางี้ก็ได้
มา
นี่มางี้ เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้วว่ะ ไปแล้วครับผม
ตัวใหญ่ป่ะ
ใหญ่ไปนู่นแล้วครับผม อ่ะ
ไปไหนแล้วล่ะ
ปล่อยเข้าไปเข้าป่าไปแล้วไปครับผม โอ้โหใจเสียเลยครับผม อยู่แค่ ประมาณห่างกันประมาณวางครับผมครับผมรอยผมเดินมาเนี่ยครับ เนี่ยรองเท้าผม แล้วงูอยู่แค่ตรงเนี้ยครับผมผมก้มดูมิ้มไงก้มดูมิ้มตรงนี้แล้วมันขู่ผมโปดเลยผมมองไม่เห็นไง โอ้โหใจเสียครับผมยังสั่นอยู่เลย นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าหามิ้มในคลองต้องระวังครับผมแต่ ที่อื่นผมไม่รู้ว่ามีเหมือนบ้านผมหรือเปล่าแต่บ้านผมมันเยอะครับผม หน้าเนี้ยมันชอบออกมาอาบแดดหรือ มาหากินครับผม ไปครับผม ขึ้น ไม่เดินแล้วไปครับ น่ากลัวครับผม อ่ะเจอนู่นแล้วครับผมมาที่ใหม่ครับโหไอ้ที่เมื่อกี้ไม่ไหวครับผม ตัวเบลเลอร์เลย ใจยังสั่นอยู่เลยครับผมยังไม่หายดีเลย แล้วก็ถ่ายคลิปเมื่อกี้มือก็สั่นนี่ยังสั่นอยู่เลยครับผม โอ้โหนู่นครับมิ้มเห็นตัวเข้าตัวออกฝั่งนู้นครับผม ลงคลองเยอะเสียวครับผม แต่คงยังไม่มีมั้งครับคงจะไม่สวยเจอมันอีก นะครับ แต่ดูแล้วว่ามันไม่มีนะ ไปเดี๋ยวผมขอไปตีมิมรังนู้นก่อนครับผมอยู่ฝั่งนู้นเลยเห็นตัวเข้าตัวออกรังไม่ใหญ่ครับผมเห็นรังแล้วด้วย เดี๋ยวตีรังนี้เสร็จก็จบคลิปครับผม ไปครับ เนี่ยครับมิมหอยโข่งครับผม ดีก็ไม่ได้เลยครับผม วันนี้ไม่ได้มิมกันเลย นะครับ ได้ไปหัวน้ำก็ไม่สวย แถมจะเอาชีวิตมาทิ้งซะแล้ว <laughs> โอ้โห อยู่กันหน้าเลย น่ากลัวครับผม ไปขอตีมิมรังนี้ครับ เดี๋ยวออกมาให้ดูครับ ตัดออกไปแล้วครับผม หัวน้ำสวยครับผม แล้วก็ตัวอ่อนเต็มรัง เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ส่งไปให้แฟนแล้ว ตัดไประแวงไปด้วยครับผม เห็นไหมครับ ตัวอ่อนเต็มรังเป๊ะเลย นะครับ ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม เจองูหนึ่งตัว นะครับ อธิบายให้ฟังอยู่ ไม่เท่าไหร่เอง เจอจริงๆซะเลยครับผม ไปครับผม สวัสดีครับ